สวัสดีครับ ผมนายอดิศักดิ์บุญหนา
ผมนายนพกรอ้วนบำรุง
วันนี้เราสองคนจะมาสาธิตการเปลี่ยนโช้คหลัง Honda Scoopy i ก่อนอื่นเรามาดูอุปกรณ์ที่ต้องใช้กันครับ อุปกรณ์ที่ต้องใช้ ประแจกอกแกก หัวต่อสั้น บล็อกเบอร์ 12 และ 14 ไขควงแฉก และโช้ค ขั้นตอนแรก ถอดชุดสีด้านข้างออกก่อน
ก็ออกหมดแล้ว
ขั้นตอนที่ 2 ขันน็อตที่โช้คน็อตตัวแรกใช้ บล็อกเบอร์ 14 น็อตตัวที่ 2 ใช้บล็อกเบอร์ 12 หลังจากนั้นเราเอาโช้คเก่าโช้คเดิมออก เรามาดูเปรียบเทียบโช้คเดิมและโช้คใหม่ ขั้นตอนที่ 3 นำโช้คตัวใหม่ที่เราเตรียมไว้ประกอบเข้า ขั้นตอนนี้ควรใส่น็อตเบอร์ 14 ก่อน หลังจากนั้นใส่น็อตเบอร์ 12 ขันน็อตตัวล่างและตัวบนให้แน่น
ไม่เป็นไรเดี๋ยวมันตัดเอาได้
ขั้นตอนที่ 4 นำชุดสีประกอบเข้าเหมือนเดิม
อันนี้คือป่าเลสเตอร์เหรอ
เพียงเท่านี้ท่านก็สามารถเปลี่ยนโช้คด้วยตัวเองได้ วันนี้ผมขอจบการสาธิตเพียงเท่านี้ ผมหวังว่าคลิปวิดีโอนี้จะมีประโยชน์ไม่มากก็น้อยสำหรับผู้ชม สวัสดีครับ
All I need is your love, baby.